มึง
เฮ้ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่1วันจันทร์ไง
มึงกูอยู่ในวันนี้มาแล้วเมื่อวานอ่ะ
สวัสดีวันจันทร์หนังไทยเรื่องล่าสุดนะครับที่มีการหยิบเอาเรื่องราวของตัวละครที่ติดอยู่ในลูปเวลามาเล่าให้กับเราได้ฟังครับ
ไอ้เฮียเอิร์ธมึงตื่นไปสอบได้แล้ว
ไอ้เฮียพี่เอิร์ธ
นี่มึงหลอกด่ากูดิ
ไอ้เฮียเอิร์ธมึงตื่นไปสอบได้แล้ว
ไอ้เฮียพี่เอิร์ธ
เชี่ย
โดยหนังเรื่องสวัสดีวันจันทร์คนทำเองเนี่ยเขามีความพยายามอยากจะคิดต่างต่อยอดเรื่องราวของตัวละครที่ติดอยู่ในลูปเวลาด้วยการเล่าเรื่องราวของตัวละครพระเอกครับที่ติดอยู่ในลูปวันจันทร์แล้วก็ใช้การติดลูปนั่นแหละครับในการหาผลประโยชน์ต่างๆให้กับชีวิตของตัวเองพร้อมกับตั้งคำถามว่าไอตอนที่ติดลูปอยู่ถ้าตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยไปสร้างปัญหานู่นนี่นั่นมาแล้วหวังว่าตื่นเช้ามาเขาจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ถ้าวันรุ่งขึ้นเขาไม่ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่แต่เขากลับออกมาจากลูปแล้วเนี่ยชีวิตเขาจะเป็นอย่างไร นั่นแหละครับคือพล็อตที่เขาอยากจะเล่าให้เราฟังในสวัสดีวันจันทร์
ไอ้เฮีย
ซึ่งนั่นถือเป็นหนึ่งในความพยายามครั้งล่าสุดครับในการหยิบเอาพล็อตเรื่องราวของการติดลูปของตัวละครมาเล่าโดยหวังจะหามุมต่างมานำเสนอให้กับคนดูครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่เราทราบครับและผมว่าคนดูหนังหลายคนก็รู้สึกครับว่าเมื่อเราเห็นหนังเรื่องสวัสดีวันจันทร์จะเล่าเรื่องราวของตัวละครที่ติดลูปหนึ่งในคำถามที่เกิดขึ้นในหัวก็คือติดลูปอีกแล้วเหรอซึ่งคำถามที่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับมันเกิดขึ้นเพราะว่า ไม่ต้องถอยไปไหนไกลครับเอาแค่ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยเราก็เห็นหนังที่พยายามจะเล่าเรื่องราวชะตากรรมของตัวละครที่มีลักษณะไม่ต่างกันครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์จาก Netflix ที่ใช้ชื่อว่า Someone กับ Someone ที่จะเล่าเรื่องราวของตัวละครติดลูปที่ตัวผู้กำกับก็พยายามบอกเหมือนกันครับว่าการติดลูปครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งไหนๆหรือในปีที่แล้วเนี่ยเราก็เพิ่งจะได้เห็นตัวละครของคุณเจมี่เจมส์ติดอยู่ในลูปในภาพยนตร์เรื่อง Love Stuck รักวนลูป นั่นแค่เฉพาะหนังไทยนะครับถ้าเราออกจากนอกประเทศไปดูหนังต่างประเทศบ้างเนี่ยโอ้โหเราจะได้เห็นเรื่องราวของตัวละครที่ติดอยู่ในลูปเวลาอยู่ในแนวหนังแทบจะทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นทางแอคชั่น ทางสยองขวัญ และแน่นอนทางดราม่าครับ ซึ่งพอเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเองรู้สึกเหมือนผมไหมครับกับการเกิดคำถามขึ้นในหัวว่าทำไมคนทำหนังเขาถึงขยันอยากจะเล่าเรื่องราวของตัวละครที่ติดอยู่ในลูปแบบนี้จังตกลงตัวละครเนี่ยมันติดอยู่ในลูปเวลาหรือว่าคนทำหนังกันแน่ที่ติดอยู่ในลูปติดอยู่ในวังวนแล้วก็ทำประเด็นนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้จักจบจากสิ้น การพยายามจะคิดหาคำตอบว่าทำไมเนี่ยจริงๆเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นครับว่าไอ้เรื่องราวแบบพล็อตของตัวละครที่ติดอยู่ในลูปเวลาหรือว่า time loop plot เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นตอนไหน เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับหนึ่งในพล็อตของการที่ตัวละครติดอยู่ในลูปเวลาที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยก็คือภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Turn Back the Clock ภาพยนตร์ในปี 1933 ครับ Turn Back the Clock เป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับที่ได้รับโอกาสให้ย้อนกลับไปใช้ชีวิตในอดีตซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งการย้อนกลับไปใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งดังกล่าวเนี่ยมันทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยตัดสินใจอะไรบางอย่างแตกต่างจากการดำเนินชีวิตในครั้งแรกครับซึ่งถึงแม้ว่าพล็อตของ Turn Back the Clock ในปี 1933 มันจะไม่ได้เล่าเรื่องราวของตัวละครที่ติดอยู่ในลูปจบวันแล้วตื่นขึ้นมาซ้ำวันเดิมเรื่อยๆเหมือนอย่างที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแต่ภาพยนตร์เรื่อง Turn Back the Clock ก็เป็นหนังเรื่องแรกๆแหละครับที่พยายามจะเล่าเรื่องราวของตัวละครที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ซ้ำกับเหตุการณ์ที่ตัวเองเคยเจอมาแล้วครับ หลังจาก Turn Back the Clock นะครับมีภาพยนตร์สั้นอีกหนึ่งเรื่องครับที่เล่าเรื่องราวของตัวละครซึ่งติดอยู่ในลูปเวลาซึ่งคราวนี้ลูปจริงแล้วครับกับภาพยนตร์ในชุด The Twilight Zone ตอน Shadow Play ในปี 1961 The Twilight Zone Shadow Play เนี่ยเล่าเรื่องราวของตัวละครที่มีชื่อว่าอดัมแกรนต์นะครับชายที่ถูกตัดสินประหารชีวิตครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยอ้างว่าเขาฝันร้ายครับแล้วก็เป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเจ้าตัวบอกว่าทุกครั้งที่เขาถูกตัดสินประหารชีวิตจนกระทั่งเขาถูกประหารชีวิตจริงๆเนี่ยเขาก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ถูกตัดสินแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกเรียกว่าเป็นฝันร้ายที่เกิดขึ้นซ้ำแบบไม่มีวันจบวันสิ้นครับ ซึ่ง Twilight Zone ในตอน Shadow Play นี่แหละครับคือตัวอย่างแรกๆของแนวคิดการที่ตัวละครติดอยู่ในลูปเวลาที่ต้องตื่นขึ้นมาเผชิญหน้ากับความตายแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่มีจบครับ แต่นอกจากภาพยนตร์สั้นในชุด The Twilight Zone ตอน Shadow Play ในปี 1961 ยังมีนิยายอีกหนึ่งเรื่องครับที่ถือเป็นนิยายซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเรื่องราวพล็อตแบบ Time Loop ครับนั่นก็คือนิยายในปี 1967 นิยายญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า The Girl Who Lived Through Time The Girl Who Lived Through Time หรือ Tokyo Takeru Shoujo คือนิยายแนววิทยาศาสตร์ครับของนักเขียนที่มีชื่อว่ายาสุทาเกะทัตซุยตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1965 ครับตัวนิยายเนี่ยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครที่มีชื่อว่าทาเครุคาซึโกะครับเด็กสาวมัธยมปลายที่ค้นพบว่าตัวเธอเองสามารถกระโดดข้ามเวลาได้ครับซึ่งนั่นทำให้เธอเนี่ยใช้ความสามารถพิเศษดังกล่าวย้อนเวลากลับไปซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันครับจนความพยายามในการเปลี่ยนแปลงอดีตของเธอเนี่ยมันส่งผลกระทบต่ออนาคตอย่างมหาศาลครับ ซึ่งนิยายเรื่องโทคิโอทาเครุโชโจเรื่องนี้นะครับกลายเป็นนิยายแนว Time Loop หรือว่า Time Travel เรื่องแรกๆของญี่ปุ่นครับที่ไม่ใช่แค่เล่าเรื่องราวของตัวละครที่ใช้ชีวิตแบบซ้ำวันนะครับแต่เป็นบทประพันธ์เรื่องแรกๆครับที่หยิบเอาจุดอ่อนของมนุษย์ที่ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตได้ไปจนถึงการสำรวจแนวคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถแก้ไขอดีตได้ซึ่งนำไปสู่ธีมของการค้นพบตัวเองและเรื่องราวความหมายของชีวิตซึ่งมันคือหัวใจหลักของนิยายแนว Time Loop หรือเรื่องราวของตัวละครที่ติดอยู่ในวังวนเวลาครับ The Girl Who Lived Through Time หรือ Tokyo Takeru Shoujo นิยายญี่ปุ่นเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะมีฉบับนิยายในปี 1965 แล้วนะครับ ตัวนิยายเนี่ยยังถูกดัดแปลงเป็นทั้งซีรีส์ภาพยนตร์รวมไปถึงแอนิเมชันครับ ซึ่งเราจะนับว่านิยายญี่ปุ่นเล่มนี้น่าจะเป็นต้นกำเนิดของเรื่องราวแนวตัวละครติดอยู่ในวังวนเวลาครับ แต่ถ้าพูดถึงในระดับสากลหนังที่ทำให้เรื่องราวแบบ Time Loop กลายเป็นเรื่องราวสากลที่ผมว่าน่าจะส่งผลทำให้คนทำหนังทั่วโลกอยากทำหนังเรื่องนี้ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นเนี่ยก็คือภาพยนตร์เรื่อง Groundhog Day ในปี 1993 ครับ Groundhog Day นะครับเล่าเรื่องราวของตัวละครฟิลคอนเนอร์นักข่าวพยากรณ์อากาศที่ถือตัวมากๆครับเจ้าตัวเนี่ยถูกส่งไปทำข่าวเทศกาลพยากรณ์ฤดูหนาวที่เมืองเล็กๆครับแกไปแบบไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้อยากไปเท่าไหร่หลังจากรายงานข่าวจบเนี่ยเจ้าตัวพบว่าเขาตื่นขึ้นมาวันเดิมครับเขาต้องติดอยู่ในวังวนเวลาหรือว่า Time Loop แล้วก็ใช้ชีวิตแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกและติดอยู่ในวันที่2กุมภาพันธ์แบบที่ชีวิตไม่มีวันพรุ่งนี้ครับ ไอเดียของภาพยนตร์เรื่อง Groundhog Day ในปี 1993 นะครับเกิดขึ้นจากการผสมผสานแนวคิดวรรณกรรมเชิงปรัชญาเข้ากับวิธีคิดแบบนิยายวิทยาศาสตร์ครับโดยเจ้าของไอเดีย Groundhog Day ตั้งต้นดั้งเดิมเนี่ยก็คือแดนนี่รูบินคนเขียนบทครับก่อนที่ตัวบทของแดนนี่รูบินเนี่ยจะถูกแฮโรลด์ รามิสผู้กำกับนำไปพัฒนาจนกลายเป็นภาพยนตร์เรื่อง Groundhog Day ครับโดยแดนนี่รูบินนะครับเล่าเอาไว้ว่าเขาได้แรงบันดาลใจในการเขียนเรื่อง Groundhog Day เนี่ยขึ้นมาจากไอเดียตั้งต้นเชิงปรัชญาว่าถ้าคุณมีเวลามากพอและต้องอยู่กับตัวเองไปเรื่อยๆชีวิตคุณจะกลายเป็นแบบไหน ไอเดียตั้งต้นของแดนนี่รูบินถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับแต่สิ่งที่ก็สำคัญไม่แพ้กันและทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Groundhog Day กับพล็อตแบบติดลูปแบบนี้เนี่ยกลายเป็นที่นิยมก็คือไอเดียของแฮโรลด์ รามิสผู้กำกับของเรื่องครับที่เป็นคนเอาไอเดียตั้งต้นของแดนนี่รูบินมาเติมสีสันและตีความเพิ่มเติมว่าเรื่องของตัวละครที่ติดอยู่ในลูปเวลาแบบนี้มันต้องเล่าให้ออกมามีความตลกและอบอุ่นครับนั่นจึงทำให้ Groundhog Day ออกมากลายเป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่เต็มไปด้วยแนวคิดทางปรัชญาเกี่ยวกับความหมายของชีวิตมนุษย์อย่างลึกซึ้งครับและด้วยความที่ Groundhog Day ในปี 1993 เรื่องนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยองค์ประกอบที่ชวนให้คนดูรู้สึกประทับใจภาพยนตร์เรื่อง Groundhog Day ที่ Harold Ramis กำกับและแสดงนำโดย Bill Murray มันจึงกลายเป็นต้นแบบของหนังประเภท Time Loop Plot ที่มาพร้อมกับแนวโรแมนติกคอมเมดี้แบบนี้ครับ จากทั้งนิยายญี่ปุ่น The Girl Who Lived Through Time นะครับมาจนถึงภาพยนตร์เรื่อง The Groundhog Day ในปี 1993 ผมว่ามันพอจะทำให้เราเห็นแล้วแหละครับว่าไอ้พล็อตแบบ Time Loop เนี่ยมันตั้งต้นมาจากตรงไหนจากนี้เราต้องมาตอบคำถามกันต่อครับว่าแล้วทำไมคนทำหนังก็ถึงอยากทำหนังที่เกี่ยวกับ Time Loop เนี่ยไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นสักทีประเด็นแรกก็คือเรื่องความบันเทิงครับ Time Loop Plot เนี่ยถือเป็นอุปกรณ์ที่ดีนะครับในการพาเรื่องราวของตัวละครเนี่ยไปในทิศทางไหนก็ได้ครับไม่ว่าจะทางตลกโรแมนติกแบบที่ Groundhog Day ทำหรือจะแนวทางที่คนทำหนังเขาเอาไปผสมพันธ์กับแนวทางอื่นก็ออกมากลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นแนวแอคชั่นที่เราได้เห็นจากภาพยนตร์เรื่อง Edge of Tomorrow กับเรื่องของทหารที่ติดอยู่ในห้วงเวลาและต้องต่อสู้สู้รบกับเอเลี่ยนแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่ง Edge of Tomorrow ที่ทอมครูซแสดงนำเนี่ยก็มีต้นทางมาจากนิยายญี่ปุ่นครับที่มีชื่อว่า All You Need Is Kill หรืออีกเรื่องครับอันนี้ก็ Time Loop แบบแอคชั่นครับ Source Code ในปี 2011 ครับเรื่องราวภารกิจการค้นหาตัวคนร้ายในเหตุการณ์วางระเบิดที่กระบวนการค้นหาเนี่ยมันคือ Time Loop Plot ที่เขียนออกมาค่อนข้างน่าตื่นเต้นและน่าตกใจครับ หรือทางฝั่งสยองขวัญนะครับเราก็เห็นว่ามีคนเขาเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการลูปเวลาเนี่ยมาใช้งานกับหนังสยองขวัญในภาพยนตร์ชุด Happy Death Day ในปี 2017 ครับเรื่องของนักศึกษาสาวที่ถูกไล่ล่าและต้องตื่นขึ้นมาตายซ้ำๆกับเหตุการณ์เดิมครับ Happy Death Day ประสบความสำเร็จจนเขาทำภาคต่อครับกลายเป็น Happy Death Day to You ในปี 2019 ที่พยายามใส่ลูกเล่นความซับซ้อนและเหตุผลของเบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับลูปเวลาของเรื่องครับ หรือจะเรื่องราวติดลูปแบบดราม่าก็ภาพยนตร์เรื่อง The Map of Tiny Perfect Thing ในปี 2021 ครับเรื่องราวของวัยรุ่น2คนที่ติดอยู่ในลูปเวลาและพยายามค้นหาความหมายของชีวิตครับ หรือภาพยนตร์เรื่อง Before I Fall ในปี 2017 เรื่องของเด็กสาวที่ต้องติดอยู่ในลูปเวลาในวันที่เธอเสียชีวิต เหล่านี้คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นแหละครับว่าไอ้ Time Loop Plot เนี่ยมันคืออุปกรณ์ชั้นดีในการเล่าเรื่องครับที่สามารถพาเรื่องราวที่สร้างสรรค์ของภาพยนตร์เนี่ยไปในทิศทางไหนก็ได้ครับแต่อย่างไรก็ตามขึ้นชื่อว่าภาพยนตร์แล้วเนี่ยนอกจากเรื่องราวของความบันเทิงอีกหนึ่งสิ่งที่คนทำหนังเขามักจะสนใจและอยากจะทำให้ได้ก็คือความพยายามในการใส่สารอะไรบางอย่างลงไปในหนังครับสารที่มันจะสามารถกระตุ้นให้เกิดความเปลี่ยนแปลงหรือบางครั้งทำให้คนดูหรือกระทั่งตัวคนทำเองเนี่ยดูแล้วตกตะกอนอะไรบางอย่างในชีวิตพร้อมเปลี่ยนแปลงไปกับตัวละครที่อยู่ในเรื่องครับซึ่งพอพูดประเด็นนี้แล้วเนี่ยเรื่องราวพล็อตที่เล่าแบบ time loop หรือว่าตัวละครที่ติดอยู่ในวังวนเวลามันคือหนึ่งในกลเม็ดในการเล่าเรื่องที่ดีมากๆครับถ้าหากว่าคนทำอยากจะพูดเรื่องการค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตเพราะเรื่องราวแบบ time loop เนี่ยมักจะตั้งคำถามเกี่ยวกับโชคชะตาอิสระในการเลือกและเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่ซึ่งการแสดงวิธีทำด้วยการทำสิ่งที่ไม่มีทางเกิดขึ้นกับชีวิตจริงของมนุษย์อย่างเราๆกับการที่ตัวละครตื่นขึ้นมาแล้วเจอเหตุการณ์เดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้มันคือหนึ่งในกระบวนการที่ทำให้คนดูมีความเป็นไปได้สูงมากครับที่จะผูกชะตาชีวิตของตัวละครเข้ากับชะตาชีวิตของตัวเองและสะท้อนออกมาตกตะกอนจนเกิดเป็นแนวคิดการใช้ชีวิตที่น่าสนใจครับ นอกจากแนวคิดเชิงปรัชญาเรื่องความหมายของชีวิตแล้วนะครับในบางครั้งเนี่ยการเขียนพล็อตแบบ time loop ขึ้นมาคนเขียนเองก็มีนัยเหมือนอยากจะบอกกับเราว่าไม่ใช่แค่แต่ชีวิตตัวละครที่เราเห็นมันติดอยู่ใน loop เวลาแล้วตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตซ้ำวนเวียนแบบนั้นอย่างเป็นรูปธรรมมันจะดูแฟนตาซีมีความเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ที่ไม่มีทางเกิดขึ้นกับชีวิตจริงแต่ความเป็นจริงแล้วเขาอยากจะให้เราสะท้อนกลับมาดูตัวเองครับว่าชีวิตเราเองทุกวันนี้เนี่ยบางทีเราก็อาจจะติดอยู่ในลูปเวลาเหมือนกับตัวละครก็เป็นไปได้ครับไม่ว่าจะเป็นลูปความซ้ำซากจำเจในการใช้ชีวิตหรือการติดอยู่ในวังวนของความอยุติธรรมบางอย่างที่ไม่ว่าเราจะพยายามแก้มันยังไงพรุ่งนี้เช้าเราตื่นขึ้นมาเราก็ต้องเผชิญหน้ากับมันอยู่ดีครับ นี่แหละครับพล็อตแบบ Time Loop หรือการเล่าเรื่องราวของตัวละครที่ติดอยู่ในวังวนเวลาพล็อตที่สามารถทั้งสะท้อนการเติบโตและการพัฒนาตัวเองของตัวละครสะท้อนความหมายชีวิตเรียนรู้และหาข้อดีจากความผิดพลาดเพื่อที่จะก้าวต่อไปในวันข้างหน้าหรือแม้แต่สะท้อนวัฏจักรของสังคมกับความซ้ำซากบางอย่างที่เราไม่มีทางหนีมันพ้นเราจะเห็นได้ว่าพล็อตแบบ Time Loop เนี่ยคือพล็อตอเนกประสงค์ที่สามารถนำคนดูไปสู่เรื่องราวแบบใดก็ได้ครับดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่เราได้เห็นคนทำหนังเขาหยิบเอาเรื่องราวของตัวละครที่ติดอยู่ในวังวนเวลามาใช้บ่อยๆแบบนี้ครับเพราะณวันนี้เรื่องราวแบบพล็อต time loop มันกลายเป็นหนึ่งในแนวทางของหนังไปแล้วครับและอย่างที่เราเห็นครับมันสามารถเอาไปผสมพันธุ์ไขว้แนวข้ามแนวได้ไม่รู้จบครับลองคิดได้แบบนี้แล้วผมว่าไม่ใช่เรื่องผิดครับที่คนทำหนังเขาจะขยันผลิตหนังแนวที่ตัวละครติดอยู่ในลูปเวลาออกมาแบบนี้ตราบใดที่คนทำหนังยังมีไอเดียที่ตัวเองมั่นใจว่าอันเนี้ยของใหม่มานำเสนอให้กับเราคนดูได้ดูครับ
ตื่นมาอีกวันใครมันจะไปจำวะ
เชี่ย
ส่วนสุดท้ายแล้วไอ้ที่เขาบอกว่ามันใหม่เนี่ยมันจะใหม่จริงไหมแล้วใหม่ไม่พอนะครับมัน work จริงไหมเนี่ยมันอยู่ที่คนดูครับว่าเราจะให้โอกาสกับหนังเรื่องนั้นๆหรือไม่เพราะไอ้คนทำอ่ะทำเรื่อง loop มา loop แล้ว loop อีกเนี่ยไม่ผิดครับไอ้ที่ผิดกว่าก็คือไอ้คนดูมากกว่าครับที่เห็นว่าหนังเขาจะเล่าเรื่อง loop เวลาแล้วไปเหมารวมตั้งแต่ยังไม่ได้ดูว่าเขาจะซ้ำซากเนี่ยผมว่าวิธีคิดแบบนี้เป็นวังวนที่ผิดปกติกว่าเป็นไหนๆครับ
เชี่ย เย้วันนี้
<laughs>